บริเวณนี้จะเป็นที่กราบไหว้บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มากราบขอพรมาทำบุญกันครับ จะมีชุดทำบุญขององค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่บริเวณนี้นะครับ พอได้ชุดทำบุญกราบไหว้บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็เราจะมากราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นที่ ทำบุญไหว้พระขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์สีทองนะครับ หน้าเกรงขามมาก แล้วก็ด้านข้างก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าเทวดาหรือหน้าคนครับ สีเงิน จะอยู่ด้านข้างทั้งสององค์นะครับ ตรงกลางก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณสีทองหน้ายักษ์ประดิษฐานอยู่ครับ มากราบไหว้บูชามาขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวของเราครับ ท่านว่าท่านว่าบริเวณนี้ขลังมาก คนที่มากราบไหว้บูชาขอพรและได้ดังสมตั้งใจ ก็จะมาถวายแก้บนให้ท่านบริเวณนี้นะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณวัดดอนใหญ่นะครับ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญเข้ามากราบไหว้บูชา มาทำบุญมากราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณบริเวณนี้นะครับ วัดดอนใหญ่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ บริเวณนี้ สาธุสาธุสาธุครับ บริเวณนี้จะเป็นที่จุดธูปเสี่ยงทายนะครับ สำหรับคนจะมีดวง คนมีโชค มากราบสาธุสาธุองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ มากราบขอพร ขอให้สมดังตั้งใจนะครับ แล้วแต่ใครจะได้ตัวไหนครับ จุดธูปเสี่ยงทายบริเวณนี้ครับ ผู้มีจิตศรัทธาผู้มาทำบุญ ต่างเข้ามาทำบุญและจุดธูปกันบริเวณนี้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณวัดดอนใหญ่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ เมื่อได้ธูปดังตั้งใจแล้วก็จะมาจุดแล้วครับ จุดจุดเสี่ยงโชคบูชา เพื่อจะได้ดังสมตั้งใจครับ ไม่รู้จะเป็นตัวไหนเอ่ย ใครดวงดีก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีบุญนะครับ มากราบไหว้บูชา ที่วัดดอนใหญ่มากราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์และองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าเทวดา ทั้งสององค์บริเวณนี้นะครับ ขอพรท่านท่านจะให้ครับ ให้ดังตั้งใจ เมื่อได้ดังตั้งใจแล้วก็ จะมาแก้บนให้พระองค์ท่านครับ มากราบดอกไม้ธูปเทียนมาถวายเครื่องให้พระองค์ท่าน ขอพรได้ดังตั้งใจด้วยเถินกราบสาธุสาธุ ขอให้สมหวังด้วยเถินศูนย์สี่สี่ศูนย์ครับ